สเต็มศึกษาการจัดการเรียนรู้แสนสนุก
เอาละจ้า จากโจทย์ที่ครูเขียนบนกระดาน ใครหาค่าแรงพยุงได้บ้างจ๊ะ ฮ่า
สวัสดีครับคุณครู ผมชื่อพี่สเต็ม วันนี้ผมมีวิธีการจัดการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุก และมีส่วนร่วมไปกับการเรียนมานำเสนอครับ คุณครูสนใจไหมครับ
ฮะ สนใจสิจ๊ะ อยากรู้ว่าแนวทางการจัดการศึกษาแบบใหม่ของพี่สเต็มเป็นอย่างไรค่ะ
ว้าว แนวทางการจัดการศึกษาที่ว่าก็คือ สเต็มศึกษาครับ สเต็มศึกษาก็คือแนวทางการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และสามารถบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี กระบวนการทางวิศวกรรม และคณิตศาสตร์ ไปเชื่อมโยงและแก้ปัญหาได้ในชีวิตจริง รวมทั้งการพัฒนากระบวนการหรือผลผลิตใหม่ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยผู้เรียนจะนำกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม มาออกแบบชิ้นงานในกิจกรรมหรือโครงงานต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการ หรือแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันได้ และเพื่อให้ทุกคนเข้าใจการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง สเต็มศึกษามากยิ่งขึ้น ผมจะชวนคุณครูและน้องๆ ออกแบบและสร้างแพสำหรับบรรทุกสิ่งของในกิจกรรมที่ชื่อว่า นาวาฝ่าวิกฤตกันครับ ในกิจกรรมนาวาฝ่าวิกฤตนี้ เราจะแก้ปัญหาผ่านกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ที่ประกอบด้วย หก ขั้นตอนกันครับ เริ่มจากขั้นตอนแรก ระบุปัญหา Problem Identification
อืม สำหรับสถานการณ์ที่จะต้องแก้ไขในวันนี้ก็คือ นักเรียนเป็นวิศวกร ที่จะต้องออกแบบและสร้างแพสำหรับบรรทุกสิ่งของในช่วงวิกฤตน้ำท่วม ให้ได้ปริมาณมากที่สุด และระบุปริมาณสิ่งของที่แพจะสามารถบรรทุกได้อย่างแม่นยำ เพื่อป้องกันไม่ให้แพจมน้ำจนทำให้สิ่งของเปียกน้ำ โดยใช้งบประมาณในการสร้างอย่างคุ้มค่าที่สุด
นักเรียนจับกลุ่มและร่วมอภิปรายเพื่อให้ได้ข้อสรุปของปัญหา รวมทั้งระบุเงื่อนไขของปัญหาที่กำหนด ขั้นตอนที่สอง รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา Related Information Search
เพื่อให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลและแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการแก้ปัญหา และประเมินความเป็นไปได้ ข้อดีและข้อจำกัด
พอปั้นดินน้ำมันแล้วยกขอบขึ้นคล้ายแพ ดินน้ำมันก็ลอยน้ำได้เลยล่ะ
อืม การบรรทุกสิ่งของที่ตำแหน่งสูงและต่ำมีผลต่อการทรงตัวของแพหรือเปล่านะ ถ้าบรรทุกสิ่งของไว้ที่ชั้นบนของแพ แพจะพลิกคว่ำได้ง่าย แต่ถ้าบรรทุกสิ่งของที่ชั้นล่างของแพ แพจะทรงตัวได้ดีละ
การบรรทุกสิ่งของที่ระดับเดียวกัน แต่ที่ตำแหน่งต่างกัน มีผลต่อการทรงตัวของแพไหมนะ อยากรู้จังเลย วางดินน้ำมันแยกไว้คนละข้าง แพถาดก็ยังทรงตัวอยู่ได้ แต่ถ้าเลื่อนดินน้ำมันไปรวมกันไว้ข้างหนึ่ง จะทำให้แพคว่ำได้
เราลองมาคำนวณหาปริมาณสิ่งของที่แพของเราบรรทุกได้กันเถอะ แพของเราบรรทุกของได้ตั้งเยอะแน่
ในขั้นตอนที่สองนี้จะเป็นการศึกษาใบความรู้ สืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลอื่นๆ หรือทำการทดลองเพื่อค้นหาแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ตลอดจนการนำเสนอ หรืออภิปรายว่าจะสามารถนำข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ หรือวิธีการได้อย่างไร ขั้นตอนที่สาม ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา Solution Design ในขั้นตอนนี้นักเรียนนำข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบแพ โดยคำนึงถึงทรัพยากร ข้อจำกัดและเงื่อนไขตามสถานการณ์ปัญหาที่กำหนด ขั้นตอนที่สี่ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา Planning and Development ในขั้นตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มกำหนดขั้นตอนและวิธีการในการสร้างแพตามที่ได้ออกแบบ จากนั้นดำเนินการสร้างแพที่ได้ออกแบบขึ้น และก็มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยกันแล้วขั้นตอนการทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน Testing Evaluation and Design Improvement โดยให้นำแพของกลุ่มตัวเองที่พัฒนาเสร็จแล้ว ลองเอาไปลอยน้ำและลองบรรทุกสิ่งของ จากนั้นก็สรุปผลการทดลองและอภิปรายร่วมกับคุณครู เมื่อได้ข้อสรุปแล้วก็นำข้อมูลไปประเมินผล
แต่ถ้ากลุ่มไหนทำการทดลองไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ แค่ย้อนกลับไปทำขั้นตอนอื่นๆที่ผ่านมา โดยอาจจะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม และร่วมอภิปรายกับครูอีกครั้ง เพื่อจะได้ทราบถึงข้อผิดพลาด และแก้ไขได้ตรงจุดจ้า
และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ขั้นตอนการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน Presentation ให้นักเรียนนำเสนอแพที่สร้างขึ้น พร้อมแสดงผลการทดสอบและประเมินผลต่อคุณครู และเพื่อนร่วมชั้น รวมทั้งนำเสนอความรู้ที่ใช้ในการสร้างแพ ซึ่งการนำเสนอผลงานนี้ควรจะนำเสนอให้น่าสนใจ เป็นลำดับขั้นตอนเข้าใจง่ายนะครับ จากกิจกรรมนาวาฝ่าวิกฤตที่เราได้ทำร่วมกัน จะเห็นได้ว่าเป็นการบูรณาการการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี กระบวนการทางวิศวกรรม และคณิตศาสตร์ ซึ่งในที่นี้ก็คือแพยกสิ่งของในช่วงวิกฤตน้ำท่วมนั่นเอง
ครูอยากจะรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษาให้มากกว่านี้จังเลยจ้ะพี่สเต็ม
หืม ถ้าคุณครูและน้องๆสนใจ ก็สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สเต็มเอ็ดไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ
ขอบคุณค่ะพี่สเต็ม
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบายค่ะพี่สเต็ม